วันนี้เราก็อยู่ในเกม Fantasy สามก๊กไม่ใช่นะครับ Samkok Fantasy นะสำหรับเกมนี้เนี่ยกำลังจะเปิดให้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ไทยเร็วๆนี้เนาะซึ่งวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่ารูปแบบตัวเกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมกันในคลิปนี้เลยเนาะซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับคือตอนแรกอะ่ะผมไปมุดประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับคือมันปิดไปแล้วเราก็เพิ่งมารู้ก็ว่าอยู่ทำไมมันเข้าไม่ได้ก็เลยไปหาข้อมูลในกลุ่มได้เป็นเซิร์ฟเวอร์จีนมานะครับกว่าจะมุดได้คือยากมากดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้คลิปนี้นะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยไปทัวร์พร้อมๆกันเลยว่าถ้าเกมนี้มันเปิดปุ๊บเนี่ยรูปแบบตัวเกมมันจะเป็นประมาณไหนรูปแบบการเล่นจะเป็นประมาณไหนนั่นเองเนาะซึ่งใครที่เล่นเกมแนวสามก๊กเก่าๆที่ดูในช่องผมมาก็จะมีความคุ้นเคยในเกมหนึ่งนะครับที่เป็นแนวตั้งแต่ว่าแนวนี้จะเป็นแนวนอนผมบอกไว้ก่อนเลยนะอันนี้เป็นแนวนอนแต่คล้ายกับเกมแนวตั้งก็คือเอ่อแฟนตาซีสามก๊กนะครับอืมคล้ายๆกันนะเอาจริงๆ ก็สำหรับรูปแบบตัวเกมนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยนะครับซึ่งเกมเนี้ยก็จะเป็นการอัพตัวละครทั่วไปเลยนะครับจะคุ้นๆกันเคยกันบ้างแหละคุณผู้ชมก็จะมีการจัดทีมนะครับแล้วก็อัพตัวเนี่ยละครนะครับเป็นตัวตัวไปซึ่งเราสามารถจัดได้ทั้งหมดหกตัวในทีมนะครับสามารถที่จะจัดลงได้แล้วก็จะมีตัวสนับสนุนด้วยเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะอันนี้นะครับก็คือการจัดทีมช่วงเบื้องต้นซึ่งมันก็จะมีตัวละครที่แบบเป็นระดับสูงแตกต่างกันไปนะระดับธรรมดา เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ยู อาร์ เอส พี อะไรแบบนี้นั่นเองซึ่งมันมีตัวละครที่หลากหลายระดับอีกละแล้วก็ในส่วนของการเล่นเนี่ยจะเป็นแนว Turn Based นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ จึกจึกนะครับสลับกันตีอ่ะคนละทีไปนะถ้าเก็บเกรด ulti ครบนะครับหรือว่าเก็บค่าโทสะครบเนี่ยเต็มหลอดปุ๊บอ่ะมันจะปล่อย ulti เลยทันทีนะครับจะไม่รอ turn ต่อไปนะแค่เราตีธรรมดาแล้วเต็มปุ๊บมันจะใช้ให้เราทันทีเลยเวิร์นจีออกต่อเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมมันดีตรงเนี้ยปกติเราเก็บเอ่อในส่วนของค่ากดครบมันก็ยังไม่ใช้ต้องรอ turn หน้าเราถึงจะได้ใช้ใช่ไหมแต่เกมนี้ไม่ต้องรอนะครับเก็บครบปุ๊บปล่อย ulti ทันทีนะคุณผู้ชมนี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยเวิร์นจีเต็มอีกแล้ว คือเวิร์นจีมันเป็นตัว support นะแต่ทำไมมันแรงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเซิร์ฟเวอร์นอกเป็นตัวระดับ ยู อาร์ ซึ่งเป็นตัวระดับ ยู อาร์ ที่คนเขาจำเป็นจะต้องปั้นก่อนอันนี้ผมก็ไม่รู้เงื่อนไขว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องแบบเน้นๆมันก่อนนะครับคือทุกทีมมันต้องมีเวิร์นจีแล้วก็ต้องเน้นๆมันก่อนเนาะดังนั้นผมก็เลยเลือกเวิร์นจีมานะครับแทนที่จะเป็นเจ้าตัวกวนอูเนี่ยเอามาคอยแบก damage แต่ว่ากวนอูไม่ต้องเน้นทำดาวมันก็เล่นได้แล้วนะมันเก่งเนาะดังนั้นผมก็เลยไปรีบเน้นที่ตัวของเวิร์นจีตัวนี้ก่อนนั่นเองนะครับ damage ก็แรงเบิ่มเหมือนกันนะคุณผู้ชม อ่ะดูดิ support นะครับสุดยอดจริงๆอ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะในเรื่องอื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องอะไรบ้างล่ะที่เราอยากจะรู้ตู้กาชานะครับเป็นตู้กาชาที่มีในส่วนของการการันตีด้วยซึ่งทุกๆสิบโลออก เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวตัวสีส้มหนึ่งตัวใช่ไหมไม่นะครับ <laughs> มันมีการันตีที่แบบอยู่ที่สี่สิบหรือห้าสิบว่าผมก็จำไม่ได้น่าจะอยู่ที่สี่สิบนะคุณผู้ชมสี่สิบการันตีหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีการเลือก rate ในตัวละครได้เนี่ยตอนที่เราสุ่มตู้กาชาครบหนึ่งร้อยปุ๊บเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเออต้องการให้มันออกตัวอะไร rate อะไรอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนดีกว่าว่ามีตัวอะไรยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูตัวละครของแต่ละก๊กกันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นของก๊กวุยนะครับไอตัวแรกก็น่าจะเป็นโจโฉไหมนะครับเป็นสาย sup เหรอโจโฉเนี่ยตัวต่อมานะครับก็น่าจะเป็นซูเมอี้เนาะแล้วก็ตัวต่อมาก็น่าจะเป็นซุนฮกนะครับตัวละครค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมที่มันเป็นตัวระดับนี้เนาะคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะก๊กหนึ่งอะแล้วก็ต่อมาเนี่ยครับก็จะเป็นก๊กโจ๊กนะคุณผู้ชมมันจะดูยากนิดนึงตรงที่ว่าแบบมันจะต้องกดเข้าไปดูตัวนะครับว่ามันเป็นอะไรเนี่ยถ้ามันเป็นสีเขียวแบบเนี้ยโจ๊กแน่นอนนะคุณผู้ชมจูกัดเลี้ยงเหรออันนี้น่าจะเป็นจูล่งไหมนะครับจูล่งแหละสองพยางค์อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโมเดลดีนะโมเดลตัวผู้หญิงก็สวยเหมือนกันเด้อเนี่ยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นก๊กง้อนะครับก๊กง้อที่ไม่เป็นที่นิยมเอาเลยนะในเซิร์ฟเวอร์นอกซึ่งก๊กง้อน่าจะเป็นก๊กที่เล่นยากที่สุดละผมว่านะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมใครชอบก๊กง้อต้องทำใจหน่อยนะเซิร์ฟเวอร์นอกนี่แทบไม่เห็นคนเล่นเลยเฮ้ยหรือมันจะไปเก่ง late game จริงๆวะคุณผู้ชมส่วนก๊กสุดท้ายก็จะเป็นก๊กฮั่นหรือขุนศึกนะครับก็จะมีตัวละครประมาณนี้ริปโป้นี่ครับอืมแล้วก็มีเตียวเซียนนี่ก็คือตัวละครของก๊กฮั่นนะเยอะเหมือนกันอะคือเยอะมากนะครับตัวละครในเกมนี้อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูตัวละครระดับ ยู อาร์ เนี่ยครับแต่ว่าของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยตัวระดับ ยู อาร์ ผมว่าน่าจะยังไม่รีบเข้านะครับน่าจะอีกนานเพราะว่าตัวพวกตัวของกวนอูอะไรแบบเนี้ยมันก็มีตัวระดับธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นเจินจีเนี่ยก็จะมีตัวละครที่เป็นระดับธรรมดาเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างแค่ว่าตัวระดับธรรมดาสามารถที่จะปั้นไปเป็นระดับ ยู อาร์ ได้แต่ skill มันก็ยังคงเดิมนะครับแต่ว่าตัวที่มันเป็นระดับ ยู อาร์ เลยโดยแท้มันเข้ามาเนี่ยมันจะมี skill มาเพิ่มนะครับให้นั่นเองเนาะดังนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องแค่ skill นั่นแหละนะคุณผู้ชม อ่ะก็จะมีประมาณนี้เลยเด้อผมแค่แบบพูดข้อมูลให้นิดนึงนะครับว่าเออเนี่ยมันมีตัวที่แบบเป็นตัวธรรมดานะครับสามารถที่จะปั้นเป็นระดับ ยู อาร์ ได้เหมือนกันแต่ skill เนี่ยมันก็จะแบบคงเดิมนะครับแต่ว่าถ้าตัวระดับ ยู อาร์ โดยแท้แบบเข้ามาปุ๊บเป็น ยู อาร์ ทันทีเนี่ยมันจะมี skill ที่มากกว่าตัวละครระดับธรรมดานะครับที่เป็นตัวเดียวกันแต่ว่าเป็นระดับธรรมดาอะไรประมาณนั้นนั่นเองอย่างพวกลี่หลิงฉีนะครับก็จะมี skill ที่เยอะนะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมี skill หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรก็ว่ากันไปนะนี่นะครับอันนี้คือลี่หลิงฉีระดับ ยู อาร์ นะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเหวินจีนั่นเองนะครับตัวนี้คือแบบเป็นตัว sup ที่ทุกทีมต้องมีอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องปั้นตัว sup ตัวนี้ก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นก๊กง้ออีกแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นก๊กวุยโอเคนะครับสายแทงด้วยอันนี้ล่ะอันนี้จะเป็นตัวของจูกะเหลียงแน่ๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็น support ก๊กง้ออันนี้ก็จะเป็นกวนอูนะครับเนี่ยกวนอูตัวเนี้ยเราสามารถที่แบบมีตัวเดียวดาวไม่ต้องเยอะก็ได้ไม่ต้องปลุกในส่วนของพลังวิญญาณให้มันก็ได้นะผมเห็นเขาเล่นแบบว่ามีแค่ตัวเดียวก็เล่นได้เลยนะครับเอาตัวของเวินจีเนี่ยมาทำการ buff อะไรแบบเนี้ยก็คือแบบตัวกวนอูนี่มันเป็นตัวที่แบบในช่วงต้นเกมอะสามารถเล่นได้เลยนะครับแต่เซิร์ฟเวอร์ไทยมันน่าจะใช้กวนอูธรรมดาก่อนนะไอ้ระดับ ยู อาร์ อย่างเงี้ยน่าจะยังไม่มีนะคุณผู้ชมอ่ะก็จะประมาณนี้ละกันเนาะนี่นะครับระดับ ยู อาร์ นี่คือให้ควักเหมือนกันนะคุณผู้ชมอ่ะเราก็จะให้คุณผู้ชมเนี่ยดูประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปปิดท้ายนะครับกันที่การเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับตบท้ายให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยแบบรวดเร็วเลยนะครับ <laughs> สวยนะคือผมชอบนะครับให้ดูแบบคร่าวๆนะว่ารูปแบบตัวเกมมันจะเป็นประมาณนี้นี่แหละใครเล่นเกมแฟนตาซีสามก๊กอ่ะก็น่าจะคุ้นๆนะครับแต่ว่าเกมนี้มันชื่อ Samkok Fantasy นะแล้วก็ดันคล้ายกันอีกเด้อคุณผู้ชมเมื่อก่อนผมเล่น sup เป็น damage คือโจโฉนะครับสำหรับตัวของแฟนตาซีสามก๊กใช่ไหมใครที่แบบติดตามช่องผมก็น่าจะรู้นะอ่ะก็จะประมาณนี้อย่าบอกนะว่า sup มันสามารถเป็น damage ได้อะผมแปลกๆนะเซิร์ฟเวอร์นอกเขาอัดไอตัว sup ตัวนี้กันก่อนเนาะแต่มันน่าจะยังไม่เข้าเลยนะครับน่าจะใช้ตัวของเออเวินจีธรรมดากันไปก่อนเนาะเพราะว่าตัวระดับ ยู อาร์ น่าจะยังไม่รีบเข้าน่าจะมีแค่ตัวระดับ เอส เอส อาร์ อะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะ